สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ดสามดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ หากใครสนใจให้การสนับสนุนพวกเราสามารถติดต่อหลังไมค์ได้เลยครับผม คู่แรกเป็นลีดส์ยูไนเต็ดพบกับไบรตัน เกมนี้ขอแนะนำฝั่งเจ้าบ้านครับ เนื่องจากทั้งคู่เล่นบอลสไตล์เดียวกัน คือเซตเกมบุกตั้งแต่หน้าโกลตัวเอง ไม่มีจะมาเตะโด่งเตะทิ้งอะไรให้ขัดหูขัดตาครับแต่ความต่างจริงๆ คือคุณภาพของผู้เล่นในแนวรุก ฝั่งทัพยุงทองยังดีพร้อมยิงใส่ทุกทีมครับ ปัญหาในปีนี้คือเกมรับยังไม่ดีพอ จนเสียประตูเยอะเป็นอันดับที่สองของลีกครับ แต่ทางฝั่งไบรตันขาดผู้เล่นพวกเลี้ยงกินตัวทำให้พื้นที่สุดท้ายของพวกเขาขาดความอันตรายไป ปีนี้ยิงได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นครับ น่าจะยังต้องการเสริมทีมอีกสัก สามสี่ ตลาดถึงจะลงตัว ดังนั้นมองว่าทางเจ้าบ้านนั้นดูดีกว่า เพราะพวกเขามักจะแพ้ทางบอลเหนียวแน่นและรอสวนกลับอะไรประมาณนี้ครับและด้วยราคาที่เปิดมานั้นทางยุงทองต่อเพียงครึ่งลูก จึงขอแนะนำทางเจ้าบ้านด้วยความมั่นใจระดับสามดาวครับผม คู่ที่สองโบโลญญาพบกับเวโรนาเกมนี้ขอแนะนำฝั่งทีมเยือน เพราะแม้พวกเขาจะไม่ค่อยชนะในเกมเยือนก็จริงครับ แต่ก็ถือเป็นอีกทีมที่แพ้ยากมาก ด้วยสไตล์บอลรับเหนียวแน่น จนปัจจุบันเพิ่งเสียไปเพียง สิบหก ประตูจาก สิบเจ็ด นัด เทียบอัตราส่วนแล้วถือว่าน้อยที่สุดในลีกเลยครับ ฝั่งเจ้าบ้านนั้นไม่ชนะใครมา หก เกมติดแล้ว ไม่ว่าเหย้าหรือเยือนเกมรุกค่อนข้างมีปัญหาจบสกอร์ได้น้อยมากถ้าเทียบกับโอกาสที่มี ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจตรงที่ทีมหนึ่งเน้นรุก ทีมหนึ่งเน้นรับ แต่บอลแบบนี้หากระดับทีมใกล้เคียงกัน ต้องบอกว่าเข้าทางทีมที่เล่นเกมรับมากกว่า เกมนี้ดันเป็นฝ่ายเจ้าบ้านที่ต่ออยู่ปอปอซะด้วย ดังนั้นจึงขอแนะนำทีมเยือนด้วยความมั่นใจระดับสองดาวครับผม คู่ที่สาม เอฟ ซี โคโลญพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน เกมนี้แนะนำทีมเยือนครับ เพราะแม้ทั้งสองทีมจะอยู่ในช่วงย่ำแย่พอๆกัน แต่สภาพของทางเจ้าบ้านนั้นหนักกว่าปีนี้เพิ่งชนะได้สองเกม อันมาจากเกมรุกที่ยิงได้เพียง สิบสาม ลูก แต่ดีที่เกมรับไม่ได้น่าเกลียดมากครับ ฝั่งทีมเยือนนั้นทั้งรุกและรับ ต่างทำหน้าที่ได้ดี แต่ปัญหาคือฟอร์มไม่นิ่ง ผลัดกันมาทีละนัด บางเกมสู้กับทีมใหญ่ได้ดี แต่มาสะดุดกับทีมในโซนหนีตกชั้น หากคิดตามนี้อาจจะมองว่าการเจอกับโคโลนอาจจะทำให้พวกเขาสะดุดอีก แต่ว่ากันตามเนื้อผ้าจริงๆ ยังไงก็ต้องบอกว่าทางทีมเยือนนั้นน่าสนใจกว่าอยู่ดีครับต้องมาลุ้นแค่ว่าเกมเยือนที่ปีนี้เพิ่งชนะได้สองเกม จะกู้สถานการณ์ของพวกเขาได้หรือเปล่า เพราะปีนี้การเสริมทัพของทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ ดังนั้นเกมนี้มองว่ายังไงทางทีมเยือนก็มีลุ้นกว่า แม้จะดูเสี่ยงๆหน่อยก็ตาม เกมนี้เลยขอให้ความมั่นใจแค่หนึ่งดาวครับผม จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพวกเราทีมงานทีเด็ดสามดาวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ